กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะวันนี้อยู่เกม Honkai Star Rail นะครับในคลิปวันนี้ครับผมจะมาเปิดกาชาพี่ Blade นะฮะ ตอนรับ patch 1.2 นะครับผมก็ก่อนจะไปเปิดกาชากันครับฝากร้านเติมเกมนิดนึงครับ The Hunt Shop ครับผมเติมถูกเติมเองครับเติมกับร้าน The Hunt Shop ได้เลยนะติดต่อสอบถามทาง Line แอดได้เลยนะครับก็ผมก็เติมร้านนี้มานานแล้วนะดีมากๆเลยนะครับผม เอาละฮะ วันนี้เราจะเปิด พี่ Blade กันนะ มี เพชรเตรียมพร้อมนะครับ ขอให้พี่เบสมาเร็วๆนะถ้าเกิดพี่เบสมาก่อน50โลนะครับเปิด light cone พี่เบสด้วยนะฮะ ทุกคนเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผม10โลแรกครับพี่เบสครับมาเลยได้ไหมฮะ ฮึบ ซึบเข้าไปครับ1ที โอ้โหยังม่วงอยู่ครับ10โลแรกครับโอ้โหอารันมา2ตัวเลยนะฮะ แม่กะให้เล่นอารันเลยทีเดียว เอาละครับ10โลผ่านไปครับทุกคน10โลผ่านไปนะฮะโลที่20ครับ พี่เบสครับ อยากได้พลังของท่านมากเลยนะฮะมาหน่อยนะฮะ ฮึบ พี่เบส ซึบ โลที่20ครับ อย่าดูเลทก็พอนะฮะ ยังม่วงอยู่ครับจุดนี้ โอเคได้ม่วง2นะ แม่อยากได้ซูฉางไม่ออกเลยนะครับ20โลผ่านไปครับทุกคน พี่เบสครับ อยากได้พลังของท่านมากเลยนะฮะ ทีมยังขาด damage ลมอยู่นะครับพี่เบส มาหาผมเร็วๆหน่อยนะครับไม่หลุด rate นะฮะโลที่30ทุกคน ฮึบ ไป ซึบ ยังไงสิ ยังม่วงอยู่ครับ30โลฮะทุกคน ก็เท่านั้นแหละ แม่ มาให้ชื้นใจนะครับ1โอเค พี่เบสครับมาหน่อยมาเร็วๆผมจะเปิดไลฟ์คนท่านด้วยนะครับผมนะ มาเลยนะครับโลนี้40โลชึบ โลที่40ครับโอ้โหยังไม่มานะฮะ โอเค40โลผ่านไปครับทุกคน เข้าสู่โลที่50แล้วนะครับอย่างรวดเร็ว พี่เบสครับ มาเลยได้ไหมฮะ จะได้ เปิด light cone ของพี่เบสนะครับผม เนี่ยอยากได้เหมือนกันนะฮะ พี่เบสจะได้โหดๆไปเลยยังไงล่ะท่านนะ มาหน่อยนะ roll นี้นะ roll ที่50นะครับ ลุยครับผม ฮึช ยังไงสิ โอ้โหยังไม่มาครับ roll ที่50 50 roll ครับผม ได้อารันมาอีกหนึ่งอารันนี่วันนี้น่าจะ4ตัวแล้วมั้งเนี่ย เยอะจัดเลยนะฮะ เอาละครับ roll ที่60แล้วครับพี่เบสครับ พี่เบส ซึบ ยังไง โอ้โหยังไงสิ roll ที่60เอาละครับทุกคน ถึงเวลาแห่งการลุ้นแล้วนะฮะ เอาล่ะทุกคน roll ที่70นะครับจุดนี้ พี่เบสมาเลยไหมล่ะ พร้อมครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ไปครับพี่เบสฮึบ ซึบ มาไหมเนี่ย roll ที่70ยังไม่มาโอ้โหวันนี้เต็มคาราเบล เอาละครับทุกคน10 โลนี้แหละฮะมีลุ้นบอกเลย ลุ้นแล้วนะฮะ10 โลนี้นะครับพี่เบสครับ มาหน่อยนะฮึบ พี่เบส double เบส ต้องมาแล้วครับ ถึง pity rate แล้วครับ ต้องมาแล้วครับ ลุ้น double เบส มายังไงสิ ยังไงสิ พี่เบส น่าจะ roll กลางๆหน่อยนะจุดนี้ อุ้ยสูฉางมาแบบนี้มีดาบแบบนี้ต้องพี่เบสต้องมาคู่แล้วครับผมจุดนี้ ต้องมาคู่กันแล้ว โอ้โหมาสุดท้ายเลยเหรอ พี่เบสต้องมาแล้วครับจุดนี้ และคือเฮ้ย โอ้ my god ฮิเมโกะซ้ำเหรอนี่ โอ้ my god โอ้โหแทบสุด <laughs> โอ้ซ้ำครับฮิเมโกะผม E1 ไปแล้วโอ้ อยากจะกรี๊ดเรียบร้อย เอาแล้ว เอาแล้ว ยังไงดี จุดนี้ โอ้โหมีอารันแถมอีกน่าจะหมดแล้วแหละเพราะมันลึก โอ้โห my god <laughs> หลุดเลทแล้วเนี่ย โอ้โหอยากจะกรี๊ด ท่านหลัวชาทำไมไม่เอาคู่หูมาด้วยครับโอ้
A few moments later.
เอาละครับทุกคนเราไม่ย่อท้อครับ ขอเปิดพี่เบส จนกว่าจะได้นี่แหละมาเมื่อกี้ครับหลุดเลทเป็นฮิเมโกะ พี่เบสครับเห็นถึงความตั้งใจของผมนะฮะขอเถอะครับพี่ ให้ผมได้มีเพชรไว้เปิด คาฟก้าด้วยเถอะครับนะ ไม่ขออะไรไปมากกว่านี้ครับท่านเบสครับมาเลยได้ไหมฮะ ฮึบ มา นิ่งเงียบ โอ้โหมาครับ เอาละโลที่20นะครับวนมาใหม่พี่เบส ผมไหว้แล้วพี่ปราณีผมสักครั้ง มาเลยได้ไหมฮะ10โลนี้น่ะ พี่เบสครับ ปราณีผมหน่อย ฮึบ มา ซึบ เฮ้ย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  พี่เบสมาไอ้ โอเค โอเค โอเคเลยโอเคมากๆทุกคนโอเคแล้ว โอเคเลยฮะ โอ้มีการ์ด แถมด้วย โอ้โหนาตาชาอีกหนึ่ง โอ้โห มีการ์ดสมน้ำหน้าคุณมาอีกหนึ่งนะฮะ และก็คือยังไงล่ะ ไงล่ะ ยังไงล่ะวัยรุ่น พี่เบสไม่ทอดทิ้งกันขอบคุณมากฮะ โอ้โห รอบใหม่20โลโอ้ย ขอบคุณที่ยังปราณีผมนะครับพี่เบสครับผมขอบคุณมากครับพี่ โอ้ยอดเยี่ยมไปเลยนะฮะ โอ้โห เหงื่อแตกเลยนะฮะจุดนี้ มาสุดท้ายพอดี <laughs> ขอบคุณที่ไม่เจ็บตัวไปเยอะกว่านี้ โอ้โหเกือบไปแล้วครับ นี่คือ80โลลึกๆแล้วก็อีก20โลครับได้พี่เบรดโอ้โหกับฮิเมโกะ ขอบคุณมากฮะ รอดแล้วตู <laughs> รอดแล้ว ในที่สุดนะฮะก็ได้พี่ Blade มานะครับ สรุปแล้วเนี่ย เปิดไปทั้งหมด 100 roll ด้วยกันนะครับ ก็เป็นฮิเมโกะนะ แล้วก็ Blade นะครับผม โอ้โห โชคดีจริงๆ เกือบไปแล้วครับ up ฮิเมโกะหน่อยครับ Endurance ที่ 1 ฮะ เพิ่ม speed ของฮิเมโกะถ้าเกิดใช้ท่า Victory Rush นะครับ โอ้โห สวยๆกันไปนะฮะ โอเค ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ที่ส่งกำลังใจมานะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ ขอตัวไปเล่นพี่เบสก่อนแล้วนะฮะ โอ้โห หล่อเท่เหล่ท่อมากๆเลยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย